สวัสดีครับทุกคนที่เข้ามารับชมช่องสูตรหวยไทยลาวฮานอยนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้เดี๋ยวผมจะลงเลขเด่น เด่นบนนะครับจำนวนสามสูตร อ่าซึ่ง อ่าเป็น สูตรที่เดินต่อเนื่องกัน ระยะยาวมานะครับ ก็หลายงวดแล้วที่ลงช่องไปนะครับ อ่า สูตรเดินระยะยาวนะบางสูตรก็ประมาณสองร้อยงวดนะครับยังไม่เคยหลุดนะครับ ก่อนอื่นก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะครับคำเตือนเป็นข้อมูลแนวทางในการพิจารณาเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมไม่สนับสนุนให้เล่นการพนัน เรามาดูสูตรที่หนึ่งกันเลยครับ เป็นสูตรที่เดินต่อเนื่องกันมาหลายงวดแล้วครับลงช่องไว้ ลงช่องก็ถูกต่อเนื่องกันมาตลอดนะครับ ประมาณสองร้อยงวดนะครับสูตรนี้เดินมายังไม่เคยหลุดนะ วันที่ผ่านมา <coughs> ก็ได้แปดเก้าศูนย์หนึ่งห้านะครับผลออกสามเก้าสองก็ได้เลขเก้านะครับเป็นเลขหลักสิบนะครับ เป็นเลขเด่นบนออกได้ทุกหลักนะครับร้อยสิบหน่วยนะครับออกได้ทุกหลัก วิธีการทำใช้หลักหมื่นหนึ่งครั้งหลักพันหนึ่งครั้งหลักร้อยหนึ่งครั้งหลักสิบหนึ่งครั้งหลักหน่วยหนึ่งครั้งหลักหน่วยท้ายสองตัวสามครั้งหลักสิบหน้าที่สองสองครั้งหลักร้อยท้ายที่หนึ่งหนึ่งครั้งหลักหน่วยท้ายที่หนึ่งหนึ่งครั้งหลักหน่วยท้ายที่สองหนึ่งครั้งบวกสี่ค่าคงที่หกบวกสี่ได้ศูนย์แปดบวกเจ็ดได้ห้าห้ากับสองได้เจ็ด เจ็ดบวกศูนย์ได้เจ็ดเจ็ดบวกสี่ได้หนึ่งหนึ่งบวกสองได้สามสามบวกสองได้ห้าห้าบวกสี่ได้เก้าเก้าบวกสี่ได้สามนะครับ วันที่ร้อยห้าสิบนะครับ จากนั้นบวกหนึ่งนะครับได้สี่บวกหนึ่งได้ห้าบวกหนึ่งได้หกบวกสี่ได้ศูนย์นะครับได้สามสี่ห้าหกศูนย์ผลออกหกศูนย์ห้านะครับได้ห้าหกศูนย์นะครับสามตัว สูตรนี้ ผู้ชม เก่าก็คงจะรับทราบมาดีอยู่แล้วนะครับ งวดที่ถัดมาก็งวดถัดมาก็ได้แปดเก้าศูนย์หนึ่งห้านะครับได้เก้านะครับ ถัดมาดูสูตรที่สองกันเลย สูตรที่สองก็เหมือนกันครับลงมา ก็ หกเจ็ดงวดแล้วเหมือนกันนะครับ สูตรนี้ก็หกเจ็ดงวดแล้วเหมือนกันนะครับสูตรที่หนึ่งสองหกเจ็ดงวดแล้วเหมือนกันนะครับ อ่ามาดูกันเลยนะครับ สูตรนี้นะฮะสูตรนี้สูตรนั้นยังไม่ได้ลง ขาไว้ก่อน ขาไว้ก่อนนะครับ มันจะลงก็เดี๋ยวค่อยลง สูตรที่สอง ปกติจะเป็นเด่นสิบหน่วยบนนะครับ สูตรนี้ก็อย่างที่บอกครับ ลงมาก็หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดงวดแล้วนะ ลงช่องมา เดิมทีก็ลงเลขเด่นสิบหน่วยบนนะฮะ เดินมาก็พอหลังพอเดินมาสิบหน่วยบนจากนั้นก็มาเดินที่เลขหกเป็นเลขหลักร้อยซะนะครับ มันก็เลยต้องเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนเป็นเลขเด่นบนซะ อ่าจากเปลี่ยนเป็นเลขเด่นบนเสร็จปั๊บก็ เลขก็ยังดำเนินเดินต่อเนื่องในเรื่องในตำแหน่งของสิบหน่วยบนนะครับ ก็กลับกลายเป็นว่าท่านผู้ชมเอาไปใช้นะครับให้เน้นไปที่เลขสิบหน่วยบนตำแหน่งสิบหน่วยบนเป็นหลักนะครับ อย่างวันนี้นะครับได้ห้าหกแปดเก้าสี่ก็คือได้เลขเก้าเป็นเลขหลักสิบ นะฮะ ก็กลับมาเดินในตำแหน่งสิบหน่วยบนก็ติดต่อกัน ห้างวดเหมือนเดิมนะครับเดินยาวมานะฮะ แต่ถ้าเราไปเล่นติดบนก็ได้ครับไม่มีปัญหาเนื่องจากว่าเลขมันยังไม่เคยหลุดเลยนะครับในตำแหน่งของร้อยสิบหน่วยนะ อ่า ก็ประมาณนี้เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำ อ่าสูตรใช้หลักหมื่นสองครั้งหลักสิบหนึ่งครั้งหลักหน่วยหนึ่งครั้งหลักหน่วยท้ายสองตัวห้าครั้งหลักสิบหน้าที่หนึ่งสี่ครั้งหลักร้อยหน้าที่สองหนึ่งครั้งหลักสิบหน้าที่สองหนึ่งครั้งหลักสิบท้ายที่หนึ่งหนึ่งครั้งหลักร้อยท้ายที่สองหนึ่งครั้งบวกแปดค่าคงที่ ศูนย์กับเก้าได้เก้า เก้ากับศูนย์ได้เก้า เก้ากับศูนย์ได้เก้า เก้ากับสองได้หนึ่ง หนึ่งกับเจ็ดได้แปด แปดกับสี่ได้สอง สองกับสามได้ห้า ห้ากับศูนย์ได้ห้า ห้ากับแปดได้สามนะ สามบวกหนึ่งได้สี่ สี่บวกสองได้หก หกบวกหนึ่งได้เจ็ด เจ็ดบวกห้าได้สองนะผลออกห้าเก้าสามได้เลขสามเป็นเลขหลักสิบนะครับ ห้าศูนย์สี่ก็ได้ศูนย์สี่นะว่าถัดมาก็นี่เลยนะ ห้าหกแปดเก้าสี่ก็ได้เก้านะครับ ถัดมาสูตรที่สาม สูตรที่สามก็เหมือนกันนะ สูตรที่สามโดยปกติสูตรที่สามผมลงเลขเด่นร้อยหน่วยอยู่นะ คือเป็นเลขเด่นหลักร้อยหน่วย ก็เหมือนกันครับ เขาเปลี่ยนตำแหน่งเดิน ผมก็เลยมาลงที่เลขเด่นบนก็เลย ในปกติอของสูตรนี้ถ้าเป็นเลขเด่นบนร้อยสิบหน่วยนะครับไม่ เจาะจงไปที่เด่นร้อยหน่วยอย่างเดียวสูตรนี้จะเดินมาแปดสิบกว่างวดเกือบเก้าสิบงวดแล้วเหมือนกันนะครับสูตรเนี้ย แต่ก็คือ เขามาเดินที่ร้อยหน่วยเจ็ดสิบงวดที่ผ่านมานะ กลายเป็นว่าเรามาใช้เป็นเลขเด่นหลัก อ่าเลขเด่นบนร้อยสิบหน่วยนะครับเพื่อจะได้เทียบชนกับสูตรหลายๆสูตรนะครับสูตรอื่นนะ เพราะฉะนั้นอ่าเราจะเป็นเลขเด่นบนนะครับตัวนี้ก็คือผลที่ผ่านมาได้ศูนย์ หก เจ็ด แปด เก้าก็คือได้เก้านะ เป็นเลขหลักสิบ อ่างวดก่อนที่ผมหยุดไปนะครับเพราะก็ไปออกเลขห้าหลักสิบนะครับ พอมาวันนี้ก็ออกเลขห้าหลักเลขเก้าหลักสิบอีกนะครับก็คือเอาอย่างนี้ก็แล้วกันให้เป็นเลขเด่นบนไปเลยอ่ะอย่าง เอาเป็นว่าส่วนนี้เป็นเลขเด่นบนไปเลยนะ วิธีการทำนะครับสูตรที่สามก็คือใช้หลักแสนหนึ่งครั้งหลักหมื่นหนึ่งครั้งหลักสิบสี่ครั้งหลักสิบท้ายสองตัวหนึ่งครั้งหลักหน่วยหน้าที่หนึ่งหนึ่งครั้งหลักร้อยหน้าที่สองสี่ครั้งหลักร้อยท้ายที่หนึ่งหนึ่งครั้งหลักสิบท้ายที่หนึ่งสองครั้งหลักหน่วยท้ายที่หนึ่งหนึ่งครั้งหลักร้อยท้ายที่สองหนึ่งครั้งบวกห้าค่าคงที่นะ เก้ากับแปดได้เจ็ดเจ็ดกับสี่ได้หนึ่งหนึ่งกับหนึ่งได้หนึ่งกับหนึ่งได้สองสองกับสี่ได้หกหกกับแปดได้สี่สี่กับแปดได้สองสองกับหกได้แปดแปดกับสามได้หนึ่งหนึ่งกับหกได้เจ็ดเจ็ดบวกห้าได้สองนะ สองบวกหกตัวเลขได้แปดจากนั้นบวกหนึ่งแปดเก้าศูนย์หนึ่งนะครับได้สองแปดเก้าศูนย์หนึ่งบนหกเก้าศูนย์ได้ศูนย์นะครับเป็นเลขหลักหน่วย ถัดมาหกสองสามสี่ห้านะครับได้ห้าออกห้าเก้าสามได้สามกับห้านะครับ วันที่ผ่านมาก็ศูนย์หกเจ็ดแปดเก้าได้เก้านะ อ่าเรามาดูทั้งสามสูตรนะครับอ่าชนเด่นเลขอะไรเนี่ยเป็นสูตรที่เดินระยะยาวกันมานะ อ่าเรามาดูกันเลย เริ่มจากสูตรที่หนึ่งเลยนะครับ เราบวกกันเลย ศูนย์บวกเจ็ดได้เจ็ด เจ็ดบวกสามได้ศูนย์ เก้าบวกสองได้หนึ่ง หนึ่งบวกแปดได้เก้า เก้าบวกสองได้หนึ่ง หนึ่งบวกสองได้สาม สามบวกเก้าได้สอง สองบวกหกได้แปด แปดบวกหกได้แปด สองบวกหกได้แปด แปดบวกสี่ได้สอง ได้สองนะครับอีกรอบศูนย์ได้หนึ่ง หนึ่งกับแปดได้เก้า เก้าสองได้หนึ่ง หนึ่งกับสองได้สาม สามบวกเก้าได้สอง สองบวกได้แปด แปดบวกสี่ได้สองนะครับ สองบวกหนึ่งได้สาม สามบวกหนึ่งได้สี่ สี่บวกหนึ่งได้ห้า ห้าบวกสี่ได้เก้า สูตรที่หนึ่งได้สองสามสี่ห้าเก้านะ มาที่หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด จะได้ไปเทียบชนกันครับ เผื่อผู้ชมมีสูตรอื่นก็ไปเทียบชนได้ครับ ถัดมาสูตรที่สอง เก้ากับสองได้หนึ่ง อันนี้ได้ศูนย์นะเก้ากับสองได้หนึ่ง หนึ่งกับศูนย์ได้หนึ่ง หนึ่งกับหกได้เจ็ด เจ็ดกับหนึ่ง เจ็ดกับศูนย์ได้เจ็ด เจ็ดกับหนึ่งได้แปด แปดกับเก้าได้เจ็ด เจ็ดกับเจ็ดได้สี่ สี่บวกแปดได้สองนะครับ ศูนย์หนึ่งหนึ่งหกเป็นเจ็ด เจ็ดกับหนึ่งแปด แปดเก้าเจ็ด เจ็ดสี่ สี่กับแปดได้สอง สองบวกหนึ่งได้สาม สามบวกสองได้ห้า ห้าบวกหนึ่งได้หก หกบวกห้าได้หนึ่ง สูตรที่สองได้สองสาม ห้าหกหนึ่งนะครับ ไปสูตรที่สามเลย ห้ากับศูนย์ได้ห้า ห้ากับหกได้หนึ่ง หนึ่งกับศูนย์ได้หนึ่ง หนึ่งกับสามได้สี่ สี่กับศูนย์ได้สี่ สี่กับสองได้หก หกกับแปดได้สี่ สี่บวกเก้าได้สาม สามบวกเจ็ดได้ศูนย์ได้ห้านะครับ ห้าบวกหกได้หนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งได้สอง สองบวกหนึ่งได้สาม สามบวกหนึ่งได้สี่ ได้ห้าหนึ่งสองสามสี่นะครับ ตัวเลขทั้งสามสูตรนะครับ ชนกันที่สองกับสามนะครับ สองห้าสามนะครับ สองสาม สองสามแล้วก็ห้า สวยนะครับ ในตำแหน่งเลขชนเด่นอย่างนี้ ได้สองสามห้านะครับ ชนกันมากที่สุด อ่าสี่ สี่สองสูตร สี่สองสูตรนะครับ หนึ่งสองสูตร หกกับเก้าสูตรเดียว อ่า ถ้าเล่นหกเก้าถ้าเล่นเก้าหกก็ให้เป็น ถ้าจะจับนะครับ เก้าหกจับคู่เก้าหกเงี้ย อ่าจับคู่เก้าหกเงี้ยก็เก้าหกห้าเก้าหกหนึ่งเก้าหกสองเก้าหกสามเก้าหกสี่แบบนี้ก็ได้ครบชุดสามตัวแล้วครับ นี่ก็ได้ครับวิธีการนะครับ อันนี้ ให้ไปชนกับสูตรอื่นไปชนกับสูตรเด่น สิบหน่วยบนก็ได้ครับเดี๋ยวผมจะลงเลขเด่นแบบสี่ตัวให้ด้วยเดี๋ยวนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับคลิปวิดีโอนี้นะครับ อ ลองไปพิจารณากันดูนะครับ สวัสดีครับ